ให้ทายนะครับว่าผมจะวางโบแดงคันไหน คันไหนเอ่ย คันนี้เองนะครับ นี่คือ JazzGK นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เขามีเจ้าของแล้วนะครับ ลูกค้าจองมาทางออนไลน์หน้าเพจโชว์รูมมายรถบ้านนะครับ ผมจะไปส่งมอบรถที่กรุงเทพมหานครนะครับ ลูกค้าโอนเงินจองมานะครับ แล้วคันนี้ ซื้อสดนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่นหกพัน โลนะฮะ เกียร์ธรรมดา หมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ Honda เลิกผลิต Honda Jazz เกียร์ธรรมดาไปแล้วนะครับ ไปเราไปกรุงเทพด้วยกันครับ ครับผมวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นี่มาส่งมอบรถเจ้า JazzGK นะครับ สวัสดีครับที่วันนี้ผมมาส่งรถให้คุณพอแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วมาส่งรถตัวนี้ JazzGK สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณพอเป็นไงบ้างครับเอ่อตรงปกไหมครับ
ก็ ตรงปกเลยครับเอ่อเลขไมล์ตัวถังสะอาด
ครับ
เอ่อไม่มีอะไรที่เสียเท่าที่ผมเห็นนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ตรวจเช็ครถเรียบร้อยถ้าทำการซื้อขายเรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณคุณพอมากนะครับที่ไว้วางใจซื้อรถกับโชว์รูมมายรถบ้าน
ครับผม
แล้วก็ถ้ามีโอกาสให้ผมรับใช้ไม่ว่าเรื่องรถหรืออะไรต่างๆยินดีมากๆเลยครับ
ผม
แล้วก็เป็นเกียรติกับผมมากๆเลยครับ
ปลื้มมากเลยครับที่ขับรถมาจากสุราษฎร์มาส่งเลยครับ
ครับ ครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยจะตื่นเต้นทุกครั้งนะครับที่ที่ลูกค้า จองโอนเงินมาทางออนไลน์ ผมจะต้องมาส่งรถด้วยตัวเอง เพราะว่าหนึ่งอยากจะมาเจอลูกค้าด้วย แล้วก็ลูกค้าให้ความไว้วางใจกับเรา เราก็ยินดีมากๆ และเป็นเกียรติกับโชว์รูมผมมากๆเลยครับที่ที่ได้ดูแลคุณพอวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ